ฮะทุ่มทุ่มอยู่ในใจ
ล้อเล่นกินขนมค่ะทุกคน
ถ่ายวิดีโอใช่ไหม
มีกีตาร์ด้วยคอใจ
เร็วหน่อย จากคลิปก็อ่าน
รอคนร้องเพลงนั่งกินขนมก่อน
มันไม่ทำอะไรอาจจะคลิป
จาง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 นั้นเคยเห็นจางหรือเปล่า
มันไม่ได้มันเป็นคนถือกล้องก็เลยต้องรอมัน
เร็วหน่อยเว้ย
ช่างมันจะโตไม่เบาจมูกยาวๆ
เบลมันจะโตไหมเบล
จมูกยาวๆเรียกว่างวง
ดัง มีจมูกเลยเหรอ เร็วหน่อย อันนี้เขาเรียกไวโอลินนะครับ อยู่กระเป๋าเจ้าเหรอ
บอก ไปแล้วเรากินก่อน
โอ้ยกินแล้วเจ็บคอ
เฮียปวดขี้เหรอหรือเราคนปวดขี้
คนหาอะไรถ่ายข้างบน
มั่วแล้วเบล รีบกิน
ครับ ซื้อกระเป๋าครับ
โบก็ซื้ออาทิตย์หน้าโบ
ต้องกดบ้าง
เบลเร็วหน่อยเว้ย
จะซื้อกระโปรง
ทำหน้าอ่อนวอนสิ
เร็วหน่อย
น่ามันวะ
หน้าคมเอาหน้าคมคุย
เดี๋ยวกลับตีนเลย
หน้าคมคู
เร็วหน่อย
หน้าอ่อนวอน
สัตว์เร็วหน่อย
ทำไมต้องด่ากูสัตว์ด้วยวะเชี่ย
ยังไง ไม่ได้
หน้าเศร้าต้องมาหน้าเศร้า
พอแล้วไม่ใช่
หน้าในสภาหน้าในสภา
หน้า หน้าเศร้า
หน้าในสภา
เร็ว
เร็วรีบกินเถอะ
เดี๋ยวสามีหยิบโออิชิให้หน่อย
เร็วหน่อยเหอะ
เพื่อนๆไปดูคะแนนไหม
อยากครับ
น้องหยิบโออิชิให้เบลหน่อย
เร็ว
น้องหยิบโออิชิให้เบลหน่อยเนี่ยเร็ว
ให้กูคานไปให้ไหม
เร็วเร็ว
เร็วเร็ว
ยี่มูก็ขึ้นมาดอกบอกแต่พวกอยู่นี่
ไปทำงานต่อละ
แป๊บนึงไปเอาหรอ
นี่เอ้าว่าท่านไปเอาสมอ ยิงไหนก็ยังเราไปเรามา
ไปเล่นกีตาร์กัน เดี๋ยวจะร้องเพลง I basic way I basic way I basic way
มันบ้า